กลับมาแล้วครับกับแชมป์เป็นใครจากดาบพิฆาตอสูรมาลองทายกันนะครับคำใบ้แรกก็คือผมเนี่ยนะสูงกว่าคนในภาพเลยก็คือสูงกว่าโอบาไนนะครับอ่านึกกันไว้นะแล้วก็ปราณที่ผมใช้เนี่ยครับเป็นปราณพื้นฐานนะใครรู้บ้างเนี่ยว่าปราณพื้นฐานมีอะไรบ้างก็ลองค่อยๆคิดตามกันไปดู และผมเนี่ยครับก็เป็นเสาหลักด้วยอ่านี่เป็นคำใบ้สำคัญเลยนะครับผมเป็นเสาหลัก ถัดไปผมเนี่ยครับพบกับทันจิโร่พระเอกของพวกเราเนี่ยพร้อมกันกับมิซึริเลยนะครับก็คือเจอกับทันจิโร่พร้อมกันเลย ซึ่งผมเนี่ยครับเป็นเสาหลักมาก่อนซาเนมินะครับอ่าเข้ามาเป็นเสาหลักก่อนซาเนมิอ่าแล้วผมเองก็รู้จักกับไคกาคุด้วยอ่าใครรู้จักตัวละครนี้บ้าง ผมรู้จักกับตัวละครนี้ด้วยนะครับ และผมเนี่ยยังไม่มีฉากต่อสู้ในอนิเมะเลย ผมคือใครลองคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้เราหน่อยนะครับ